เป็นจั่งใดแหน่ ตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่นะ สิ้นเห็ดนางรมเฮา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หลังจากเฮ็ดความสะอาดเห็ดเรียบร้อยแล้ว แพทก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงเห็ดกินเด้อ แกงเห็ดใส่หน่อไม้จ้ะ นี่ แกงเปอะบ้านเฮานี่เองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลือกเอาสวยๆ ล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วกะ ที่เด็ดของเราวันนี้มีผักอีตู่พ่อแม่พี่น้อง ผักอีตู่เพื่อนจากโรงงานซื้อมาให้แพท เบิ่ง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  เลิศบ่ <laughs> ดีใจหลาย ให้ก็ได้ทองคำพ่อแม่พี่น้อง หอม สิแกงกินแซ่บๆ เดี๋ยวแพทจะมาให้มาเบิ่งเด้อว่าเครื่องอะไรของเรามีอะไรมั่ง แพทจะบ่เขียนบอก แต่แพทก็จะบอกไปในนี้เด้อจ้ะเด้อ ก่อนที่จะมาแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า เห็ดนางรมของเราสวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่เลือกเอาแต่สวยๆ อ่อนๆ ทั้งนั้นนี่ แกงกินแซ่บๆ แล้วก็มีหน่อไม้ พริกแกง พริกแกงนี่ก็มี แพทใส่เป็นพริกสดกับพริกสด ตำพริกสดกับหอมแดง แล้วก็มีกระชายนำเด้อจ้าเด้อนะ กระชายนำ แล้วก็เกลือหน่อยนึง แล้วก็น้ำยานางอย่าลืมนะจ้า เวลาแกงหน่อไม้ ข้าวเบียร์จ้า นี่ล่ะ เครื่องเคียงของเรา ก็มีนี่ ผักอีตู่นางซื้อมาให้สองห่อ นี่ห่อนี่บ่ค่อยงาม แต่ห่อนี่งามคักจ้ะ นี่ แล้วก็ตะไคร้ วันนี้ก็ใส่เป็นพริกสดทั้งหมดเลย มื้อนี้แกงแบบแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาลงมือกันเลยจ้ะ เร่งไฟเลยนะ อันนี้เป็นน้ำหม้อนี่แพทใส่อันข้าวเบียร์ น้ำข้าวเบียร์ไปแล้ว เพราะว่าล้างก้นครกจ้ะ ใส่ข้าวเบียร์เนาะ นี่ แล้วก็ข้าวเบียร์ใส่ลงไปเลยจ้า ข้าวเบียร์เฮาก็ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็พริกแกงเนาะ ล้างสากไว้พร้อมในโตเด้อ สูตรพ่อแม่พี่ <laughs> นี่พริกแกงของเราใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ เห็นบ่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ระวังพุงเข้าตาเด้อ แซ่บ รับประกัน รับประกันความแซ่บนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แกงไปสู่พี่จอยกิน จอยสู่คนเทิงคนท้องสู่คนนั่นล่ะจะกิน แล้วก็เพื่อนสาวนำที่นางอันซื้อใบแมงลักมาให้นี่ คลุกใส่ด้วยน้ำยานางเราจะได้แบบนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ พริกกับตะไคร้ ใส่หลังจากใส่พริกแกงลงไปแล้วเนาะ พริกตะไคร้ใส่ลงไปเลยจ้า สูตร MADAM HED นี่ใส่ลงไปเลยทีเดียวเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็เดือดพกบกบกบก ปรุง ปรุงแล้วก็ได้เลย กินเลยจ้ะ มื้อนี้สิซดแซ่บๆ ให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ จะซดร้อนๆ ให้ เทิงเว้าเทิงอันนี้พี่น้อง มันแบบว่ามันครบสูตรนะแหม บัดนี้ขาดแต่อัน แพทบ่ได้ไปเองเนาะ ขาดหยังฮู้บ่ ขาดอันผักขา บ่เป็นหยังจ้ะ ผักขา ไม่เป็นไร ขอให้มีใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่า ขอให้มีผักอีตู่ก็แซ่บแล้ว ผักอีตู่นี่ก็คือแบบใช้ไปครึ่งแล้ว ได้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า บัดนี้ เดี๋ยวสิพามากินแกงแซ่บๆ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดนางรมของเฮาเนาะ วันนี้ที่รอคอยก็มาถึง เพื่อนสาวนี่แบบรู้ใจจริงๆ เลย ขอบใจมาก ก็จะได้แกงไปสู่กัน นางมักกินอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เพิ่นเป็นคนไทยแต่ว่าเพิ่นมักกินอาหารอีสานบ้านเฮา หอมไว้รอเลย เสร็จแล้วก็หน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้นี่ต้มเสร็จแล้วนะ หน่อไม้เป็นถุง แพทก็เอามาฝานฝานแล้วก็ต้มคือเก่าจ้ะ แพทใส่เป็นหน่อไม้ถุงเด้อ แพทมักหลาย ชอบมากจ้ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แซ่บคักเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดของเราลงไปเด้อ นี่เห็ดนี่ใส่ลงไปจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อย่างนี้เลยจ้ะ นี่ นี่ ทีเด็ดของเฮา นี่ เห็ดอ่อนๆ จังซี่เลย อย่างนี้เลยจ้ะ นี่ นี่ อย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง อันใหญ่หลายก็สีกอยู่ ทีเด็ดของเฮา อย่างนี้เลยจ้า ได้พี่น้อง ได้แซ่บบ่ นี่ใส่เป็นพวงไปเลยนะ <laughs> แซ่บๆ ไปเลยเนาะ จัดเต็มไปเลย จัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย จะแซ่บบ่นี่ น้องบอลลาวมักแนวนี้ จัดให้ลาวไปเลยจังซี้ มื้อนี้ลาวบ่มาวุ่นวาย บ่มีผู้ใดมาวุ่นวายนำแม่จักคน อยู่ในช่วงอันพักผ่อนของเพิ่น เพิ่นหยุดโรงเรียนปิดเทอมจ้ะ โรงเรียนปิดช่วงโควิดนี่ล่ะ แล้วกะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอันวันหยุดของเพิ่นพอดี เพิ่นไอ้คริสต์มาสใช่ไหมพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่ ดอกละค่ำไปเลยจังซี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ยุบนะแหม นี่ ใส่ไปโลด เป็นผุ่มเป็นพวงจังซี้ไปเลย เน้นๆ เห็ดเน้นๆ จ้ะ นี่ พ่อแม่พี่น้องสิได้กินนำทุกคนเนาะ แซ่บๆ นำกัน กินนำกันแซ่บๆ แล้วก็คนเลยจ้ะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้เลย ฟดบกบกบก เดี๋ยวมาปรุงแล้วเลยพี่น้องจ๋า เนาะ ต้องแซ่บแน่ๆ เลย ต้องอร่อยแน่ๆ เราบ่ต้องเอาอันนี้แฮงปานใด เอาแค่น้ำข้าวเบียร์แล้วอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้ฟดปุ๊บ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  แล้วเฮามาเบิ่งกันเนาะ แล้วก็สิได้กิน พ่อแม่พี่น้อง มา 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 บัดนี้
อ้าว
มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นหยังบ่นี่
สวัสดีครับ
โอ้
น่ากิน
แกงหน่อไม้
โอ้
ใส่เห็ดนางรม
กินเลยเด้อ
ไอ้ที่แม่ดามาฝากกันล่ะลูก
เดี๋ยวมาลองกินข้าวนำเด้อ
มาทีหลังสิแล้วเด้นี่ มา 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 พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นหยังบ่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ฟดบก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  ก็แซ่บบ่จ้ะ พี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วล่ะ แพทก็จะเตรียมปรุงเลยจ้ะ ปรุงใส่ผัก น้ำปลา ผงนัวสักหน่อยหนึ่งเด้อ ผงนัวบ่ใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่ส่ำนี้พี่น้องอย่าตกใจเด้อ ประมาณหนึ่ง บ่ถึง บ่เต็มช้อนโต๊ะหรอกจ้ะ ประมาณนั้น เพราะว่าแพทสิบ่ใส่หลาย เพราะมันมีน้ำ อันน้ำปลาร้าเฮาอยู่แล้วเนาะ นี่ปลาร้าของเรา ปลาร้าขวด เอาเปิดไม่ออก เอ้ย ปลาร้านี่ใส่ลงไปเยอะๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า แพทบ่ทันได้กินข้าวเด้นี่ เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดคลิปอันวิดีโอตัดขาเห็ด แล้วก็มาแกงหน่อไม้สู่พ่อแม่พี่น้องกิน 3 ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ 3 ช้อน 3 ทัพพี บ่แม่น 3 ช้อนจ้ะ นี่ น่ากินมากเลยพี่น้อง แบบฟดบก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 เลยเห็นบ่ ขอชิมนิดนึงเด้อ มันสิแซ่บคักแท้ ได้ปลาแดกอีกจักหน่อยก็สิแซ่บอยู่ดอก นัวเลิกๆ กันไหมพี่น้องจ๋า ใส่เยอะๆ แซ่บเนาะ ปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกของเรา น้ำปลาอีกนิดนึง สุดยอดแล้ว สุดยอด สุดยอด ใส่ผักเลย ใส่ผักของเฮาเลย ใส่คุณแมงลักเลยจ้ะ นี่ ใส่กินลักเลย ผักอีตู่ของเฮานี่เองเนาะ ใบแมงลัก คนอีสานเอิ้นผักอีตู่เด้อจ้ะเด้อ ภาษากลางคือใบแมงลักจ้ะ สิแซ่บคักล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า หอมไปถึงเมืองไทยเลยบ่จ้า ได้แล้ว ได้แล้ว ผักอีตู่ดนๆ มาเทื่อเห็นบ่ แพทว่าอยู่ แพทรอจัดเมนูเด็ด ได้ผักอีตู่มายามใดจัดให้เบิ่ง ความจริงน่ะแกงกินดูแล้วล่ะ หังบ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่ง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ครบชุดน่ะแหม ครบเซตน่ะแหม พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 ใจจริงนี่อยากใส่ไปทางกลาง หายากคักหลายก็เลย มัน เขาเจ้าบ่ค่อยส่งมา มันเหี่ยวแหมพี่น้องจ๋า หาลางเทื่อก็ส่งมาแล้วขายบ่เบิด มันก็ดำ มันก็อันนี้เบิด เขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยอยากเอามาเนาะ พี่น้องจ๋า พี่น้อง ดู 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 มา เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนคนเด้อ มา มา เป็นจั่งใดแหน่ ตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่นะ สิ้นเห็ดนางรมเฮา ขาดแต่ผักขาเนาะ แต่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วละ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ นี่ แค่นี้ก็แซ่บแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บบ่จ้ะ เนาะ เป็นตาแซ่บคักเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอแล้วจ้ะ ปรุงแล้วเด้อ ปรุงแล้วล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ กินกันเลยเนาะ เสิร์ฟเลยจ้ะ เสิร์ฟเลยเนาะ เสิร์ฟเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ ลูกโดดน่ะมักใส่ มักใส่ แต่บ่กิน จักเป็นหยัง ใส่ให้ยายจอยกิน <laughs> ลูกโดดมันปนเข้าไป เอาออกกันพี่น้อง บ่มีผู้ใดกินเด้ น้องบอลลาวก็บ่กินนำแพทได้ลูกโดด เอาไว้ให้ยายจอย <laughs> โอ้ย แต่แซ่บหลาย เห็ดมา นี่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มา ไปลงมือกินกันเลยเนาะ แซ่บๆ มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มา มา บัดนี้มา
เอาปลาสวรรค์ เรียกปลาบินหรือปลาสวรรค์
ปลาสวรรค์ นี่อันน้องสาวแพทน้องดาเพิ่นเอามาฝาก เทิงปลาหมึก เทิงปลาแห้ง เทิงปลา มา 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 บัดนี้แกงหน่อไม้ ซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บๆ มา มาจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อันนี้น้ำพริก น้ำพริกพี่อันละไมเด้อจ้ะเด้อ นี่น้ำพริก
นี่เด้อ
กินโลด กินโลด น้ำพริกก่อน
ว่าสุดยอด
โอ้ย สิซดตอนเห็ดให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ้า
นู่นเอาเห็ดเบิดอ่ะนู่น
กินโลด
ขอน้ำพริกหน่อยสิ เออ น้ำพริกนั้นเมื่อวานอยู่ไหน เอาทิ้งแล้วยัง
มันบูดแล้วลูก
เอ้า
น้ำพริกหนูเหรอ ยังอยู่ ไปเอาอีก
น้ำมะขามใส่ยัง แต่ไม่ใส่มันก็ไม่กิน
กรอบ
ข้าวผัด
หิวข้าวครับคุณน้องจ้า
ยังแม่กิน ยังแม่กินนะ
กินก็
เนี่ย กินกับข้าวต้มมันสุดยอดนะว่ะ
ก็ต้มให้แม่เขาแล้วก็ทอดปลากิน
โอ้ย เผ็ดดีนะ
กินลูก
มีปลาหมึกมั้ย
กินก็กิน
ครับ ทอดหนำหอยกันนะ
สดๆ เพราะว่าเขากินเบิดเนาะ
นัว
นัวละ
ก็นัว
ก็นัวแหละแม่ว่า
แต่ปลาหมึกเค็มไปนิดหนึ่ง ต้องกินข้าวเยอะๆ มันถึงไม่เค็ม หนูเห็นแม่เก็บเห็ดไว้ตั้งเยอะแยะเลยในช่องฟรีซ เห็ดอันนั้นน่ะ ผึ้งอ่ะ
เห็ดผึ้ง
เออ ว่าจะเอามากิน
ช่วงนี้จะกินเห็ดนี้ไปก่อน
เห็ดผึ้งมันหายากใช่ไหมตอนนี้
เห็ดผึ้งมัน
ไม่เป็นไร
เราก็ได้กินบ่อยแล้วไง
อ๋อ
อันนี้มันสดๆ อันนี้ว่ามันแกงผสมมันแซ่บ สดกินเดี๋ยวลูก ซอยกัน กินถืกลูกโดดพี่น้อง
ตาย
เอาหมู กรอบเนาะ
มาก เก็บไว้ลุงใช่ไหม
เอาอีกบ่ตอนให้ไปตักเอา
ใส่ผมแล้ว
โอเค
มันไม่กินเบิ้ลมือยังวะ เขาก็กินแล้ว เครื่องข้าวหวาน
แกงหน่อไม้แกงผักสด เกลือ น้ำพริกที่เราใหม่ก็อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม พริก
น้ำพริก จำยายละไมคนที่ไปเก็บเห็ดจำได้ไหม
ที่ตอนที่กับแม่จอยนะ จำได้
เป็นเผ็ดมากจริง เสียงสดนะพี่น้อง ใบแมงลัก ให้ลูกตัว ก็คืออาจจะกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะ
หิวเข่าวแม่หิวเข่าว มาเก็บเห็ดมามาหมดเนี่ย
มันไปใส่
เอ้า
ไม่ให้คลิป ทำความสะอาด
อ๋อ เอาน้ำปะ
เอาไปในตู้เย็นทำไมมันหวาน
เอาไว้มันบ่
บ่แม่น
ของพ่อ
แกงเห็ดนางรมสดๆ มันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หวานกรอบ กินบักพริกก็นัวก่อน
ตอนคริสต์มาสทำมานี่เห็ดนางรมทอดด้วย อร่อยอยู่
จะทำสุกี้เห็ดนางรมอยู่
ก็ไหน พรุ่งนี้ทำไปแล้ว
ยังไม่รู้วันไหน
สุกี้หรือว่าอะไร แม่ก็ทำกินแล้วนี่
ก็พ่อแม่พี่น้องไม่กิน
อ๋อ ใส่กุ้งด้วย บ่ ไม่มีกุ้งครับ
นี่
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ กินข้าวครับแม่ ครับ ผมพูดไม่เป็นแม่ อย่ามาหัวเราะหนูแม่
แต่อย่างหัว ความซื่อของคน แล้วแต่อารมณ์มื้อใด มื้อเว้าแน่บ่เว้าแน่ แม่เอาน้ำบ่ เพิ่นว่า ไปหาแม่ ถามหาแก้วแม่ อันนั้นแก้วแม่แล้ว บ่แม่นของแม่ เอาแก้วเจ้าของใส่กินแล้วค่อยเอามาให้แม่ <laughs> ความซื่อ แต่ว่าแพทกับลูกอะ ส่วนมากมันก็ อิหยังก็กินนำกันจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นล่ะจ้ะ เนี่ยแม่กับลูกเนาะ มันก็บ่ได้ซื้อ ซดให้เบิดกันพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยากกินหลายกว่านี้อยู่ แต่บ่กล้ากินหลาย ย้านหายใจบ่ออก แซ่บคัก อื้อหือ แซ่บ ซดให้เบิดเลย รับประกันความแซ่บเด้อจ้ะเด้อ รับประกันอีหลี ข้าวทัพพีเดียว น้องบอลแล้วมาทีหลังแล้วมาซัดบางๆ แล้วไปแล้ว ซดให้เบิดกันเด้อพี่น้อง ใส่ใบผักตู่มันก็หอม มันก็แซ่บเนาะ ว้า แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เกลี้ยง สมสากินข้าวเบิดก่อน แซ่บ แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้แพทก็สิลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อ แซ่บๆ นำกันบ่พ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า